ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ มหาเทพก็ยังคงถูกปฏิเสธความรักจากนางอันเป็นที่รัก นางฟ้ามัทนาถูกสาปให้ลงไปเกิดเป็นดอกกุหลาบดอกแรกของโลก ทุกคืนวันเพ็ญกุหลาบนั้นจะกลายร่างเป็นหญิงงาม เรื่องราวจะเป็นยังไง ตำนานความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของ longfungstory แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคน เวลา longfungstory ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะ
ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว บนสวงสวรรค์อันงดงาม มีเทพบุตรอยู่องค์หนึ่ง นามว่าสุเทพ เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่บนสวงสวรรค์ ซึ่งในอดีตชาตินั้น ก่อนสุเทพจะได้ขึ้นมาเป็นมหาเทพบนสวงสวรรค์ สุเทพเคยเป็นกษัตริย์ของแคว้นปัญจาลมาก่อน เป็นกษัตริย์ที่มีรูปโฉมงดงาม เฉลียวฉลาด และก็ปกครองเมืองอย่างสงบสุขเรื่อยมา จนอยู่มาวันหนึ่งค่ะ สุเทพนั้นได้ไปพบกับพระธิดาของเจ้าเมืองแคว้นสุราษฎร์และได้หลงรักนาง แต่นางนั้นไม่ได้รักสุเทพเลยนะคะ แต่สุเทพก็ไม่ยอมแพ้ พยายามจีบนางอยู่นานค่ะ แต่นางก็ปฏิเสธเรื่อยมา จนสุเทพต้องเดินทางไปขอนาง จากท้าวสุราษฎร์ให้มาแต่งงานเป็นมเหสีของตน แต่ท้าวสุราษฎร์นั้นก็ไม่ยอมยกให้นะคะ และอ้างว่าไม่อยากบังคับลูก ถ้าสุเทพทำให้พระธิดาของตนนั้นรักได้ ตนเนี่ยจะยกให้ ซึ่งก็สร้างความโกรธเกลียดให้แก่สุเทพเป็นอย่างมาก เพราะเสียหน้านะคะ อุตส่าห์มาขอนางถึงเมือง แต่ท้าวสุราษฎร์นั้นก็ไม่ยอมยกให้ จนเรื่องนั้นบานปลาย และทำให้เกิดสงครามระหว่างทั้งสองเมืองขึ้น การต่อสู้เนี่ยก็ได้สร้างความเสียหายให้แก่ทั้งสองเมือง และสุดท้ายสุเทพก็ชนะในสงครามนี้ค่ะ เขาจึงจับเอาตัวท้าวสุราษฎร์ไปเป็นเชลยศึก และหวังจะประหารชีวิต แต่พระธิดาของท้าวสุราษฎร์ก็ได้ร้องขอต่อสุเทพให้ไว้ชีวิตพ่อของนาง แล้วนางจะยอมแต่งงานกับสุเทพ สุเทพจึงได้ยอมไว้ชีวิตของท้าวสุราษฎร์และได้แต่งงานกับพระธิดาของท้าวสุราษฎร์อย่างยิ่งใหญ่สมใจละค่ะ หลังจากนั้นสุเทพก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับนางอย่างมีความสุข แต่ผิดกับพระธิดาของท้าวสุราษฎร์นะคะ นางกลับไม่มีความสุขเลย มีแต่ความทุกข์ทรมาน เพราะนางนั้นต้องมาทนอยู่กับชายที่นางไม่ได้รัก จนในที่สุดนางก็ตัดสินใจ ใช้พระขรรค์ปิดชีพตนเองตายจากไปค่ะ และวิญญาณของนางนั้นก็ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวงสวรรค์ มีนามว่ามัทนา แต่โชคชะตาของนางฟ้ามัทนานั้นก็ยังไม่หลุดพ้นจากสุเทพนะคะ เพราะหลังจากที่นางเสียชีวิตได้ไม่นาน ท้าวสุเทพก็ได้ทำพิธีพีกรรม บำเพ็ญเพียร จนได้มาเกิดบนสวงสวรรค์เช่นกันค่ะ ซึ่งก็ได้เป็นถึงมหาเทพ จอมเทพผู้ยิ่งใหญ่บนสวงสวรรค์ และมีรูปกายงดงาม มีอำนาจและบริวารมากมาย แต่จอมเทพสุเทพนั้นก็ยังคงตกหลุมรักนางมัทนาเช่นเคยค่ะ ก็รักมันฝังใจอะเนาะ ขนาดภพชาติใหม่แล้วก็ยังรักนางเหมือนเดิม ซึ่งแม้บริวารจะนำเอาเทพเทวีผู้เลอโฉมมากมายต่อหลายองค์ มาถวายให้สุเทพเลือก แต่สุเทพเนี่ยก็ไม่สนใจเทพธิดาองค์ใดเลยนะคะ จิตใจเนี่ยเฝ้าคิดถึงหาแต่นางฟ้ามัทนาเพียงผู้เดียว จนบริวารเนี่ยเห็นแล้วก็สงสาร จึงได้ไปเชิญมายาวิน วิทยาธรผู้แก่งกล้าเรื่องเวทมนต์ มาเข้าเฝ้า และเมื่อมายาวินมาถึง สุเทพนั้นก็ได้ถามมายาวินว่า มีหนทางใดไหมที่จะทำให้นางฟ้ามัทนาเนี่ยหลงรักตน และมาหาตนถึงวิมานแห่งนี้ ทางด้านมายาวินเนี่ย ก็ถนัดเรื่องเวทมนต์เนาะ ก็เลยเสนอว่าสามารถใช้เวทมนต์คาถาเนี่ยสะกดให้นางมหาเทพสุเทพเนี่ยถึงวิมานได้ มหาเทพสุเทพจึงสั่งให้มายาวินไปร่ายเวทมนต์คาถาสะกดเอานางมัทนามาหาตนนะคะ ซึ่งมายาวินเนี่ย ก็แอบไปร่ายมนต์ใส่นางมัทนา และทันทีที่นางมัทนาต้องมนต์สะกดนั้น ก็เหาะมาหาสุเทพถึงวิมานทันทีเลยล่ะค่ะทำเอามหาเทพสุเทพเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่เมื่อมหาเทพสุเทพนั้นได้พูดคุยกับนางก็ถึงกับอึ้งค่ะ เพราะนางดูเหม่อลอยไม่มีสติ เหมือนเป็นร่างที่ดูไร้ความรู้สึก และดูเหมือนว่าเวทมนต์นี้ไม่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกรักได้จริงๆค่ะ สุเทพนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจที่จะได้นางมาด้วยวิธีการแบบนี้ เขาจึงสั่งให้มายาวินคลายมนต์สะกดให้นางมัทนา แต่เมื่อนางมัทนานั้นหลุดจากมนต์สะกด นางก็ตกใจ ที่ตนนั้นมาอยู่ในวิมานของสุเทพโดยไม่รู้ตัว และพยายามจะเหาะกลับวิมานของตนนะคะ แต่สุเทพนั้นก็พยายามห้ามเอาไว้ และอ้อนวอนขอความรักจากนาง หวังว่านางจะรักตอบ ซึ่งนางมัทนานั้นก็ปฏิเสธนะคะ พร้อมกับพูดว่านางนั้นไม่ได้มีใจเสน่หาสุเทพเลย ซึ่งก็สร้างความอับอายให้แก่สุเทพมากๆ ทำเอากริ้วจัดเลยล่ะค่ะ ตนเป็นถึงมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ใดก็ไม่เคยปฏิเสธตนแบบนี้ ซึ่งความรักครั้งนี้เนี่ยก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นความแค้นไปเสียแล้วนะคะ และคิดว่าหากปล่อยนางให้อยู่วิมานบนสวรรค์ต่อไปเนี่ย ตนคงทนไม่ได้ที่จะเห็นนางมีความสุขกับเทวดาองค์อื่น ทำให้มหาเทพสุเทพนั้น ใช้อำนาจที่ตนมี สาปให้นางมัทนาตกจากสวรรค์นะคะ โดยให้นางเนี่ยเลือกได้ว่าอยากจะไปเกิดเป็นอะไรบนโลกมนุษย์นะคะ ซึ่งนางมัทนาเนี่ยก็ขอให้นางได้ไปเกิดเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้คนนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่มีเฉพาะบนสวงสวรรค์ ยังไม่เคยมีบนโลกมนุษย์มาก่อน สุเทพนั้นจึงสาปให้นางมัทนา ไปเกิดเป็นดอกกุหลาบบนโลกมนุษย์ และก็ให้มีความงดงาม มีกลิ่นหอมกว่าดอกไม้ทั้งปวง โดยที่ในทุกๆวันเพ็ญแต่ละเดือน จะให้นางมัทนาสามารถกลายร่างกลับเป็นคนได้1วันกับอีก1คืน และหากวันเพ็ญใดที่นางมัทนาพบกับรักแท้ นางก็จะไม่ต้องกลับเป็นกุหลาบอีก แต่นางจะได้รับความทุกข์ทรมานเจ็บปวดเพราะความรักนั้นจนทนไม่ไหว และเมื่อนั้นถ้าหากอ้อนวอนขอความเมตตาจากมหาเทพสุเทพ ในตอนนั้นนั่นแหละค่ะ มหาเทพสุเทพจะยกโทษให้ และพานางกลับไปอยู่บนสวงสวรรค์ด้วยกัน เมื่อสิ้นเสียงคำสาป นางมัทนานั้นก็ร่วงหล่นจากสวรรค์ ลงไปเกิดเป็นดอกกุหลาบที่งดงามอยู่ในป่าหิมวัน และดอกกุหลาบมัทนานั้นก็ส่งกลิ่นหอมไปทั่วทั้งป่าเลยล่ะค่ะ ซึ่งเมื่อเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของฤาษีกาลทัศสินเดินผ่านต้นดอกกุหลาบมัทนาเนี่ย ก็ต้องหันมองทุกครั้งเลยล่ะค่ะ เพราะส่งกลิ่นหอมมากๆ จนมีวันหนึ่งค่ะ บรรดาลูกศิษย์ของฤาษีกาลทัศสินก็ได้นำเอาเรื่องราวของดอกกุหลาบมัทนาที่งดงามและกลิ่นหอมนี้ ไปเล่าให้พระฤาษีฟัง พระฤาษีเนี่ยจึงสั่งให้บรรดาลูกศิษย์ไปขุดเอาดอกกุหลาบนี้มา เพื่อมาปลูกเอาไว้ใกล้ๆกับอาสมของตน เหล่าบรรดาลูกศิษย์จึงพากันเดินไปขุดดอกกุหลาบมัทนามาให้ฤาษี แต่เมื่อระหว่างที่กำลังช่วยกันขุดดอกกุหลาบนี้นั้น ก็มีเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้น ออกมาจากต้นดอกกุหลาบอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เหล่าบรรดาลูกศิษย์เนี่ยจึงนำเอาเรื่องนี้ไปแจ้งแก่พระฤาษี พระฤาษีจึงได้เพ่งญาณดูก็รู้ว่าเป็นเทพธิดาจากสวรรค์มาจุติในดอกไม้ที่งดงามนี้ พระฤาษีกาลทัศสินจึงได้เอ่ยปากเชิญดอกกุหลาบมัทนา ให้ไปอยู่ด้วยกันที่อาสม และสัญญาว่าจะคอยดูแลปกป้องนางสืบไปค่ะ ทันทีที่พระฤาษีพูดจบ เสียงกรีดร้องนั้นก็หายไปเลยล่ะค่ะ เหล่าบรรดาลูกศิษย์เนี่ยก็ขุดเอาต้นดอกกุหลาบมาได้อย่างง่ายดาย แล้วนำเอาไปปลูกไว้ในสวนดอกไม้ใกล้ๆกับอาสมของพระฤาษีกาลทัศสิน และหลังจากนั้นในทุกๆวันเพ็ญ ดอกกุหลาบมัทนาเนี่ยก็จะคืนร่างเป็นนางมัทนา คอยมาดูแลรับใช้พระฤาษีและบรรดาลูกศิษย์ ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ พระฤาษีก็คอยดูแลนางมัทนาเหมือนลูกเหมือนหลานของตนเรื่อยมา และเมื่อเวลาผ่านไป ในวันเพ็ญคืนหนึ่ง ท้าวชัยเสนผู้ครองนครหัสดินได้เดินทางไปประพาสป่ากับเหล่าบริวาร ซึ่งก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงป่าหิมวันค่ะ ก็พบกับอาสมของพระฤาษีกรทัศสิน และก็ได้พบนางมัทนาที่เป็นหญิงสาวงดงามมากๆ แถมกลิ่นกายเนี่ยหอมอย่างกับดอกไม้เลยล่ะค่ะ ท้าวชัยเสนเนี่ยก็รู้สึกรักนางในทันทีเลยล่ะค่ะ ท้าวชัยเสนตกหลุมรักนางมัทนาถึงขั้นจนสั่งให้ทหารเนี่ยสร้างพลับพลาพักแรมใกล้ๆกับอาสมของพระฤาษีเพื่อที่จะได้พูดคุยอยู่กับนางมัทนาเลยล่ะค่ะ ฝ่ายนางมัทนาเนี่ยเมื่อพบเห็นท้าวชัยเสนก็รู้สึกหลงรักเช่นกันค่ะ ซึ่งท้าวชัยเสนและนางมัทนาก็ได้พูดคุยกันไปทั้งคืน บอกถึงความรู้สึกของทั้งคู่ว่ารู้สึกรักและอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งเวลาแห่งความสุขเนี่ยก็ช่างผ่านไปรวดเร็ว จนใกล้รุ่งเช้า ท้าวชัยเสนเนี่ยก็พานางมัทนาไปสาบานรักที่ลำธารใกล้กับอาสมของพระฤาษีนะคะ จึงส่งผลให้นางมัทนาไม่ต้องกลับไปเป็นดอกกุหลาบอีกแล้วค่ะ และหลังจากนั้นท้าวชัยเสนก็สู่ขอนางมัทนาจากพระฤาษี พระฤาษีเนี่ยก็ยกนางมัทนาให้นะคะ และก็ได้จัดงานแต่งงานให้กับทั้งสองคนในป่าแห่งนั้น ซึ่งหลังจากนั้นท้าวชัยเสนก็พานางมัทนากราบลาพระฤาษีกรทัศสิน แล้วเดินทางกลับนครหัสดินด้วยกันค่ะ และเมื่อเดินทางมาถึง ท้าวชัยเสนเนี่ยก็ไม่ได้พานางมัทนาเข้าไปอยู่ในวัง แต่ให้นางอาศัยอยู่ในตำหนักเล็กของอุทยานหลวง ซึ่งก็เพราะว่าท้าวชัยเสนนั้นมีมเหสีอยู่แล้วนะคะ นามว่านางจันที ซึ่งท้าวชัยเสนเนี่ยก็ไม่อยากให้มเหสีจันทีทราบเรื่องที่ตนพานางมัทนามาอยู่ด้วยค่ะ แต่ก็ปกปิดได้ไม่นาน เพราะนางจันทีนั้นก็เริ่มสงสัยแล้วนะคะว่า ท้าวชัยเสนผู้เป็นสามีเนี่ย หลังจากกลับมาจากประพาสป่าในครานั้นทำไมถึงชอบอยู่แต่ในอุทยาน ไม่ออกมาหานางเลย นางจึงสั่งให้นางกำนัลไปสืบข่าวให้นะคะ และเมื่อนางกำนัลของมเหสีจันทีเข้าไปในอุทยาน ก็พบว่าท้าวชัยเสนนั้นได้แอบพาสาวชาวบ้านเข้ามาอยู่ด้วย นางจันทีเนี่ยเมื่อรู้ดังนั้นก็โกรธมากๆ รีบเดินทางมาหาท้าวชัยเสนถึงอุทยานเลยล่ะค่ะ และเมื่อมาถึงเนี่ยก็พบว่าสามีสุดที่รักกำลังพอดรักกับหญิงอื่น นางจันทีเนี่ยก็โกรธมากๆเลยค่ะ และด่าทอนางมัทนาต่างๆนานา จนท้าวชัยเสนเนี่ยก็ทนไม่ไหวนะคะ จึงได้ด่าว่านางจันทีนั้นขี้อิจฉา และบอกว่าตนนั้นไม่ได้รักนางเลย เพียงแต่อภิเษกกับนางเพราะเรื่องของบ้านเมืองเท่านั้น ซึ่งทำเอานางจันทีเนี่ยกริ้วจัดเลยล่ะค่ะ ด้วยความแค้นใจ นางจึงสั่งให้คนสนิทเดินทางกลับไปยังเมืองมคธ ซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของตน และทูลฟ้องต่อบิดาว่าตนถูกสามีทำร้ายจิตใจมา และยุยงให้บิดาตนนั้นนำกองทัพไปรบกับท้าวเชยเสนผู้เป็นสามีที่เมืองหัสดิน เจ้าเมืองมคธเมื่อฟังดังนั้นก็รู้สึกโกรธแทนลูกสาว เหมือนหยามเกียรติกันเกินไป จึงยกทัพไปตีเมืองหัสดินทันทีเลยล่ะค่ะ ทางด้านท้าวชัยเสนนั้นเมื่อทราบเรื่องก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงรีบนำทัพออกไปรบกับกองทัพของพ่อตา และก็ปล่อยให้นางมัทนานั้น อยู่ในอุทยานเพียงลำพังค่ะ ซึ่งก็ทำให้มเหสีจันทีได้มีโอกาสวางแผนกำจัดนางมัทนา โดยจ้างพราหมณ์วิทูลซึ่งเป็นหมอทำเสน่ห์แห่งเมืองหัสดิน ให้ทำกลอุบายใส่ร้ายนางมัทนาว่าคบชู้กับสุพางค์ทหารคนสนิทของท้าวชัยเสน พราหมณ์วิทูลนั้นก็ได้เดินทางเข้าไปที่อุทยาน และแกล้งทำเป็นประกอบพิธีคุณไสย ส่วนนางจันทีเนี่ยก็ได้ส่งจดหมายลวงไปแจ้งข่าวให้ท้าวชัยเสนทราบข่าวว่า นางมัทนานั้นป่วยหนัก ท้าวชัยเสนเนี่ยเมื่อทราบดังนั้น ก็รู้สึกเป็นห่วงนางมัทนามากๆ จึงได้พักรบและรีบเดินทางกลับมาหานางมัทนาทันทีเลยล่ะค่ะ และเมื่อเดินทางกลับมาถึงก็พบกับพราหมณ์วิทูลพร้อมกับนางกำนันที่กำลังทำพิธีอยู่ในอุทยาน ท้าวชัยเสนเนี่ยจึงรีบให้ทหารจับกุมตัวทั้งหมดไปถามนะคะว่าทำพิธีอะไรอยู่ในอุทยานหลวงนี้ ทางด้านพราหมณ์วิทูลก็โกหกไปว่า ตนนั้นถูกนางมัทนาจ้างให้ทำเสน่ห์ใส่สุพางค์ ซึ่งทั้งสองได้แอบคบชู้กันอยู่ และเมื่อท้าวชัยเสนได้ฟังก็โกรธมากๆเลยล่ะค่ะ และได้สั่งให้สุพางค์นั้นพูดความจริงมาว่าได้คบชู้กับนางมัทนาจริงหรือไม่ ทางด้านสุพางค์นั้นก็ไม่เคยคิดว่าจะทำเรื่องบัดสีแบบนี้นะคะ จึงปฏิเสธในทันทีเลยล่ะค่ะ แต่ท้าวชัยเสนนั้นก็ไม่เชื่อ และคิดพิสูจน์โดยการสั่งให้สุพางค์นั้นประหารนางมัทนาซะ ซึ่งทางด้านสุพางค์นั้นก็รู้อยู่ว่า ตนและนางมัทนานั้นไม่ได้ทำแบบที่ถูกใส่ร้าย จึงไม่กล้าฆ่านางมัทนานะคะ ซึ่งทำเอาท้าวชัยเสนเนี่ยโกรธจนหน้าชาเลยล่ะค่ะ คิดว่าสุพางค์นั้นรักนางมัทนา จึงไม่กล้าฆ่านาง ทางด้านนางมัทนานั้นก็ร้องไห้อ้อนวอน และบอกกับท้าวชัยเสนว่าตนนั้นไม่เคยคิดทำเรื่องแบบนั้น ตนนั้นถูกใส่ร้าย แต่ท้าวชัยเสนเนี่ยก็ไม่เชื่อนะคะ และสั่งให้ทหารจับตัวทั้งสองไปประหารชีวิตค่ะ และเมื่อนางจันทีเห็นว่าตนนั้นกำจัดนางมัทนาไปให้พ้นทางได้แล้วนะคะ นางจึงเสนอตัวว่านางจะไปห้ามบิดาให้หยุดทำศึกครั้งนี้เอง ซึ่งก็อ้างว่าบิดาของตนนั้นคงเข้าใจผิด คิดว่าท้าวชัยเสนกับตนนั้นบาดหมางกัน แต่ท้าวชัยเสนนั้นก็สืบทราบมาแล้วค่ะว่า นางจันทีเองนี่แหละที่เป็นคนยุยงให้ท้าวมคตนำทัพมาตีเมืองหัสดิน ทำให้เกิดศึกสงครามในครั้งนี้ ท้าวเชยเสนจึงยืนการว่าจะทำสงครามต่อให้จบ พร้อมกับพูดด้วยความโกรธว่า จะตัดหัวท้าวมคตมาให้จงได้ ทำเอานางจันทีเนี่ยเสียใจเลยล่ะค่ะ และท้ายที่สุดแล้วนะคะ ท้าวเชยเสนก็ชนะสงครามในครั้งนี้ค่ะ พร้อมกับจับเอาพ่อตามาเป็นเชลยศึกนะคะ และวันเวลาผ่านไปไม่นาน พราหมณ์เฒ่าวิทูลเนี่ยก็ได้มาขอเข้าเฝ้าท้าวเชยเสนเพื่อสารภาพความผิดทั้งหมด ว่าตนนั้นรู้สึกผิดและละอายต่อบาปที่เป็นเหตุให้คนบริสุทธิ์ต้องได้รับโทษประหาร และบอกความจริงว่า เรื่องทั้งหมดนั้นนางจันทีเป็นผู้วางแผนร้ายกาจนี้ และได้จ้างตนมาเพื่อให้ใส่ร้ายนางมัทนาและสุภาง เมื่อท้าวเชยเสนได้รู้ดังนั้นก็เสียใจมากๆค่ะ และคับแค้นใจตัวเองที่หูเบา ไม่เชื่อนางมัทนาเลย เสียใจจนถึงขั้นจะใช้พระขันเนี่ยแทงตัวเองตายตามนางมัทนาไปเลยล่ะค่ะ แต่อำมาตย์นันทิวัฒนะได้เข้ามาห้ามไว้ทัน และสารภาพว่าในคืนเกิดเหตุนั้นตนได้ละเมิดคำสั่ง เพราะรู้ว่าทั้งคู่ไม่ได้ทำเรื่องบัดสีแบบที่ถูกกล่าวหา จึงไม่ได้ประหารสุภางและนางมัทนา หากแต่ได้ปล่อยเข้าป่าไป โดยสุภางนั้นแฝงกลับเข้าไปร่วมรบกับกองทัพ แล้วออกต่อสู้กับข้าศึกจนตัวเองนั้นตายในสนามรบค่ะ ส่วนทางด้านนางมัทนา ก็เดินทางกลับไปหาพระฤาษีในป่าหิมวันตามเดิม และเมื่อท้าวเชยเสนทราบดังนั้น ก็รู้สึกดีใจและโกรธนางจันทีมากๆเลยล่ะค่ะ ท้าวเชยเสนเนี่ยจึงรับสั่งให้ประหารชีวิตท้าวมคต ที่ถูกจับตัวมาเป็นเชลยศึกไว้ก่อนหน้านั้น ส่วนนางจันทีเนี่ยก็สั่งให้เนรเทศให้ออกจากเมืองหัสดินทันทีเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลังจากที่นางมัทนากลับไปอยู่ในป่าหิมวันกับพระฤาษี นางก็เอาแต่ร้องไห้เสียใจ ทุกข์ทรมานในความรัก จนนางเนี่ยต้องทำพิธีบูชาอ้อนวอนขอร้องต่อจอมเทพสุเทพให้ช่วยเหลือนาง และเมื่อมหาเทพสุเทพนั้นได้รับคำขอร้องอ้อนวอนจากนาง มหาเทพสุเทพก็ลงมาจากสวรรค์ทันที และก็เอ่ยยินดีจะแก้คำสาปให้นาง และยอมรับนางกลับไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน แต่ขอเพียงอย่างเดียวว่า นางมัทนานั้นต้องรับรักและยอมเป็นมเหสีของตน ซึ่งนางมัทนาเนี่ย ก็มีความมั่นคงในความรักต่อท้าวเชยเสน นางเนี่ยจึงปฏิเสธสุเทพอีกครั้งนะคะ พร้อมกับพูดว่าตนนั้นไม่ได้รักมหาเทพสุเทพเลย และบอกอีกว่าหญิงแบบตนจะมีสองสามีได้อย่างไร และเมื่อได้ยินดังนั้น มหาเทพสุเทพเนี่ยก็โกรธมากเลยนะคะ เพราะว่ารอกี่ภพกี่ชาติ นางก็ยังคงปฏิเสธความรักของตน อีกตามเคยค่ะ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจแก่มหาเทพสุเทพมากๆ ด้วยความโกรธแค้น มหาเทพสุเทพ จึงสาปส่งให้นางมัทนานั้น เป็นดอกกุหลาบตลอดกาล และไม่อาจกลายร่างเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไปค่ะ จากนั้นมหาเทพสุเทพก็กลับขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ พร้อมกับความเสียใจ ทางด้านท้าวเชียเสน เมื่อรู้ว่านางมัทนายังไม่ตาย ก็รีบเดินทางเข้าป่าหิมวัน เพื่อจะมาขอโทษและง้อนางมัทนากลับไปอยู่ด้วยกันค่ะ แต่เมื่อเดินทางมาถึงอาสมของพระฤาษีท้าวเชยเสนเนี่ยก็ต้องเสียใจ เมื่อได้ทราบว่านางมัทนาได้กลับกลายไปเป็นดอกกุหลาบไปตลอดกาลแล้วค่ะทำเอาท้าวเชยเสนเนี่ยเสียใจแทบเป็นบ้าเลยล่ะค่ะ ซึ่งท้าวเชยเสนนั้นก็ได้ไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าดอกกุหลาบมัทนา และร้องไห้รำพึงรำพันต่างๆนานา ว่าตนเป็นต้นเหตุให้คนรักต้องทุกข์ทรมาน พร้อมทั้งกล่าวขอโทษต่างๆนานา ท้าวเชียเสนนั้นยังคงรักนางมัทนาจนทำใจไม่ได้ จึงขอต้นกุหลาบมัทนากลับไปอยู่ในวังหลวงกับตน ซึ่งทางพระฤาษีเนี่ยก็สงสาร จึงให้ท้าวเชียเสนขุดเอาต้นกุหลาบมัทนากลับไปนะคะ และท้าวเชียเสนก็ขอให้พระฤาษีการทัศสินร่ายพรวิเศษแก่กุหลาบมัทนา ให้ยังคงความงดงามเบ่งบานอยู่เสมอ ตราบจนท้าวเชียเสนนั้นสิ้นอายุไข ซึ่งพระฤาษีเนี่ยก็ร่ายคาถาให้ดังนั้นนะคะ จากนั้นท้าวเชียเสนก็นำกุหลาบมัทนาขึ้นวอทอง เดินทางกลับไปปลูกไว้ในอุทยานหลวง และจากนั้นท้าวเชียเสนก็อยู่ครองคู่กับดอกกุหลาบมัทนา จนท้าวเชียเสนนั้นสิ้นอายุไขลง ซึ่งดอกกุหลาบมัทนานั้นก็ยังคงเบ่งบาน และดำรงอยู่คู่โลกนี้ไม่สูญสิ้นไปนะคะ และดอกกุหลาบนี้เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหวาน สามารถช่วยดับทุกข์ในใจคน และดลบันดาลให้จิตใจเบิกบานเป็นสุขได้ จนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแท้ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องราวความรักสุดแสนเศร้าของนางมัทนา ดอกกุหลาบดอกแรกของโลก และเรื่องราวความเจ็บปวดจากความรัก หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ longfungstory ด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ